แขกผู้มีเกียรติครับปรบมือดังๆต้อนรับกลัฟมิวไมค์และก้อยครับ ดังๆต้อนรับกับโอมฟลุ๊กบุญและเปรม และที่ขาดไม่ได้ Wonder Frame ฝรั่ง Blue and Luke
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับโอมธิติวัฒน์ครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราเหมือนกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมกัฟคณาวุฒินะครับ
ก้อยค่ะ
ไม่ค่ะ
ขอกำลังใจด้วยนะคะ
โอ้เขาไม่เป็นทีมด้วย สวัสดีครับผมมิวครับผมก็ขอกำลังใจกับเราทุกๆคนด้วยนะครับผม
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับมั่นใจว่าแฟนคลับที่ดูอยู่ เล่าซิคุณได้ตำแหน่งนี้มาได้ยังไง
ต้องบอกก่อนว่าทีมเราไม่มีดวงเลย ดวงเป็นศูนย์นะครับผมคือทำอะไรก็อย่างจากเกมไพ่อย่างเงี้ยก็คือได้แต่ป้องกันไม่มีโจมตีเลย
ครับ
ใช่พอไปหมุนวงล้ออันสุดท้ายก็ได้ติดลบ160จากหมุนเองก็ไม่มีดวงเลย
คุณลบแค่160
ลบเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่นะ200
200เจอคนไม่มีดวงกว่านะฮะครับผมแต่ก็ชนะมาได้
ความสามารถใน Blue Water คืออะไร
ผมว่าเป็นความสามัคคีครับ เพราะว่าคือเราจะวางแผนในตอนแรกว่าเอ้ยเราจะบุกค่อยๆบุกค่อยๆล้อมศัตรูอะไรครับผมค่อยๆล้อมแต่ละคนแล้วก็ค่อยๆบุกทีเดียวใช่ครับ
เขาบอกว่าทีมนี้ อันนี้จริงป่ะบอกพี่ด้วยนะเขาบอกว่าทีมนี้เป็นสายมูไม่ชนะเกมแต่ชนะเทรนคืออะไรวะ
อาไมบอกไป
คือทีมเรานี่แบบว่านัดกันก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วก็เลือกสีที่เป็นแบบสีมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเกมไหนที่ใช้ดวงเนี่ยทีมเราจะได้ซะส่วนใหญ่
คือความสามารถก็จะอาจจะกลางๆ ไปทางน้อยๆนิดนึง
ครับผม
เราเลยต้องพึ่งอย่างอื่น แล้วมันก็พึ่งได้อยู่นะคะพี่พีเค
เหรอแล้วหนุ่มๆอ่ะ
ว่าทุกคนหลบ
ทุกคนอะไรนะ
หลบ <laughs> เราไม่สามารถไปสู้กับทีมน้ำเงินได้เลยเราเลย
โอ้เกิดไปครับ
เราเลยใช้แผนหลบ
สายซุ่มค่ะ
สายซุ่ม
แล้วค่อยแบบว่าค่อยๆออกไปตอนท้ายอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าแบบเรื่องสายบู๊สายลุยเนี่ยต้องให้ Blue Water เขาจริงๆ เพราะว่าเขามากันเป็นทีมเวิร์กมาก
แหม
เราไม่เน้นเล่นเกมเราเน้นเล่นไพ่ เกมไพ่เราชนะหมดเลย
แล้วครับคิดว่าจุดเด่นของทีมเราคืออะไร
คือทีมนี้เป็นความสามัคคีใช่ไหมครับ แบบมีการวางแผนมีอะไรพวกนี้ทีมเราจริงๆก็มีวางแผนแหละครับแต่อาจจะด้วย skill play อาจจะไม่เท่าเขาเราก็เลยแบบมั่วๆไปหลบๆหลบๆแล้วกันใช้แผนหลบเอาครับ
จุดเด่นของทีมเราเหรอครับผมรู้สึกว่าตอนแข่งเนี่ยคือพี่ๆทุกคนก็เก่งกันมากก็คือพวกเราก็เลยวางแผนครับว่าจุดเด่นของทีมเราเนี่ยคือเราจะอยู่ยังไงให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ขอบวงไว้ครับนี่แหละครับคือจุดเด่น
อ๋อนี่คือจุดเด่น
ใช่ครับ
คือรู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง
ครับผมตอนนั้นอยากชนะไหม
ครับ
ตอนนั้นอยากชนะไหม
อยากค่ะอยากที่จริงเราได้ที่สองนะเกือบชนะค่ะ
คิดว่าอะไรที่ทำให้ Blue Otter เก่งกับทีมเรา
น่าจะฝึกเยอะกว่านะครับ ไม่ครับ
ไม่
Blue Otter เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาคือ skill play เขาเก่งมากครับแล้วก็เล่นเป็นทีมเวิร์กมากอย่างพี่บุญเนี่ย MVP พิตาครับ
อ๋อเหรอ แจ็คกับเมื่อกี้คุยกับใคร
ผมเป็นแบบว่าคอยดูแลครับบอสของผมนะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี่บอสผมได้ฟังเพลงแล้ว
ครับผม
ของคุณโต้ง 2P
ครับผม
เป็นไงบอสเมื่อกี้
ฟังตั้งแต่ท่อนแรกนะกูส่ายหัวตามเลย
โยกตามมาเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง
เขาเป็นก็พ่อไปนั่งข้างหลังก็ต้องมานั่งหน้า
กูนั่งหน้านี่
เขาเป็นแนวแรป
เหรอ
นี่คุณโต้ง
แล้วเขามาร่วม
แล้วใครเอาป๋อมแปมไปนั่งตอนนั้นขนาด
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันต้อง
โต้งครับเอาแว่นออกทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
มืดมืดนะพ่อ
ป๋อมแปม
เดี๋ยวคุยกับนักคอมกัน
ครับพี่
นักคอมมาร่วมงานกับ Free Fire นี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะ
สองแล้วครับ
ของครั้งที่สองแล้วเหรอ
ครับผม
ครั้งแรกประทับใจอะไรที่สุด
ชอบครับ
<laughs> ชอบอะไรครับ
เขาถ่ายกลางแดดดีครับ ไอสัตว์กลับไปบ้านตัวไหม้
แต่เราก็จริงจังเราก็แบบเล่นเต็มที่แหละ
แต่ชอบ
ครับผม คือนักคอมด่าผู้บริหารตรงๆแบบนี้เลย แล้วเขาก็ยังชวนกลับมารอบสองอีก
เขาชอบครับ
ครับผมชอบ นานๆได้เห็นลุคนี้มากจะบอกว่านักคอมหล่อ
ไม่เคย
เอาหน่ะอย่างเงี้ยหล่อแล้ว เรื่องนี้คือเรื่องใหม่เนี่ยทีมงานกระซิบมาว่ายังไม่มีชื่อ
ค่ะ
ยังไม่มีชื่อนักคอมตั้งชื่อให้ใหม่หน่อย
ตอนแรกจะตั้งว่า
ว่า
เคคอมกลัวคนดูเขาด่า
เคคอมนักคอมหมายถึง
หมายถึง
นักคอมคนดูทั้งประเทศ คิงคองคิงคองใช่ไหม เราก็รอนะคอให้พูดคำว่าคิง
เราก็นึกว่าให้เราพูดไอ้นั่นโอ้โหใจหายว่ะ
เอาอีกทีเอาตอนนี้ตัดออกนะแต่ว่าตัดเมื่อกี้ออกนะนคร ตอนแรกจะตั้งชื่อว่า
คิงคอง
ขอบคุณครับ
แอร์มันหนาวนะถ่ายภาพเขาโกนหัวเฉย
แหมตัวเองก็ไม่ได้ต่างเลยนะ <laughs> พี่ครับเนี่ยพี่ปอมแปมเชิญครับ
ค่ะก็ เป็นหนังสั้นนะครับแต่ว่า production ดีมากแล้วก็จริงๆมันสนุกตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วแล้วถ้าใครเคยติดตามของสองเรื่องก่อนก็จะพบว่ามันสนุกสนานมากก็เรียกว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่า อยู่วัยไหน ติดเกมไม่ติดเกมเคยเล่นไม่เคยเล่นดูก็สนุกค่ะ
ขอบคุณมากครับและสุดท้ายครับขอให้หวานที่สุดประทับใจที่สุด
โอ้กดดันเลย ครับ
พูดดีจังเลยครับ
ยัง
ก็ฝากหนังสั้นเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องอะไรนะครับ
King Kong
King Kong ครับก็ฝากด้วยนะครับพวกเราทุกคนจริงๆจะมีพี่นุ้ยอีกคนนึงครับก็ทุกคนตั้งใจมากๆครับแล้วก็ รู้สึกสนุกกับการทำงานมากๆครับก็อยากให้รอรับชมกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงฝากด้วยครับ
ทุกคนครับ ปรบมือดังต้อนรับนางเอกคนสวย
ติดต่อมาไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะเป็นเกมที่ไม่มีใครบนโลกใบนี้ไม่รู้จัก
จริง
ใช่ค่ะแล้วยิ่งโอ้โห production ขนาดนี้ It's like once in a lifetime opportunity คือชิ้นงานอันนี้คือ peak สุดแล้วสำหรับหนูค่ะ
แต่เมื่อกี้จะบอกว่าเมื่อกี้การถ่ายทำเหมือนฮอลลีวูดเลยเนาะ
มาก
แอคชั่น CG สุดยอดเอางี้ขอเรียนเชิญผู้กำกับแล้วก็นักแสดงร่วมดีกว่าขอเรียนเชิญคุณเชาคณาวุฒิการครับผู้กำกับของ Free Fire Live Action Undefeated และนักแสดงอีก2ท่านนะมิวศุภศิษฏ์มาลูก get up here ลูก สวัสดีครับทีมงานขอไมค์ให้กับคุณเชาด้วยนะครับ คุณมิวเชิญครับลุกมา มาเลยมาเลย มานั่งคุยกันก่อน
นะครับผมทั้งเตะต่อยด้วยถึงเวลาจริงขับรถอย่างเดียวเลยครับผม ไม่ได้ยิงปืนเลยครับ
มิว character ของเราคือใครในเรื่องนี้
เป็นโชว์ครับผมจะเป็นตัวละครที่เหมือนสร้างสีสันให้กับทีมก็น่าจะทำจาก character ผมนั่นแหละไม่ค่อยได้ยิงถึงเวลาเล่นจริงไม่ค่อยได้เล่นเลย
ครับผม
มาถึงตายคนแรกตลอด แข่ง Free Fire ทุกรอบผมแพ้คนแรกตลอด
แล้วรู้กับ character ของตัวเองเป็นไงครับ
เป็นผู้แบบ สู้ของทีมนะครับ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดอะไร แต่ว่าแบบยิงแล้วแบบ
ก็คือ action อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
action อย่างเดียวเลย
action อย่างเดียว
คุณเจ้าสาเหตุที่ไม่ให้ลุคพูดอะไรเลย เพราะเขาพูดไทยไม่เก่งหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว
เขาพูดไทยเก่งครับเก่งเก่งมากชัดชัด dialogue ชัดแล้ว แต่ว่าเขา ผมกลัวคุมเขาไม่ได้เขาเป็นคนสนุกเฮฮาตลกมาก กลัวเขาพูดไปยิ้มไปอะไร
อ๋อ ไหนขอทำหน้าเครียดสิ เออมันหล่อเหมือนกันเว้ยเอ้ย แล้ว character ของญาญ่าล่ะ ชื่ออะไร
ค่ะ ของย่าเล่นเป็นบีค่ะ ก็เป็นหัวหน้าของ the team ค่ะ หนูเก่งมาก
เหรอ
ใช่
ในชีวิตจริงเก่งมากขนาดนี้ไหม
เก่งค่ะ
สุดยอด
หนู Booyah ทุกครั้งเลยค่ะ
จ้ะอะอะไรนะ
Booyah
อ๋อ Booyah โอเค ในทีมใน
แต่ว่าตั้งแต่วันแรกที่แบบระหว่างทางสุวรรณภูมิจากเอเจนซี่ของผม ผมเห็นบิลบอร์ดของพี่ญาญ่า ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ได้ทำงานกับพี่เขานะครับ
ปรบมือได้ คุณชาวไหนบอกว่าเขาพูดไม่เก่งไง เนี่ยหยอดเก่ง เอาละครับในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะแฟนคลับของคุณทุกคนกำลังดูอยู่ทั่วประเทศไทยหรือทุกคนโบกไม้โบกมือทักแฟนคลับหน่อยเย้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับทุกคนที่ชมผ่านไลฟ์ทาง Facebook ทาง IG และทาง YouTube ด้วย และนี่แหละครับคือ Free Fire Icon 2021 สวัสดีครับ
เหมือนเราก็อยากให้แบบเป็นเพื่อนกัน ใช่ แบบว่าเป็นเจ้าสาวแบบว่าก็คืออยาก ใช่แต่แบบบางที เราก็เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ มัน ไปต่อไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับ